อุ้ย
อืม เกมมาแล้ว
โรงเรียนประถม
โรงเรียนประถมอวิทย์
ผมมืดมิด
<chuckles>
อวิอวิ
มีเครื่องของพี่ส้มวิ่งไปอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตึกตึกอุ้ยเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ้ลุงพล
ตึกตึกตึกโปตึกตึก
ลุงพลหรือพีระมิด
เอ้ยเอ้ยลุงพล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 
ลุงพลลุงพลลุงพล
หนูกำลังจะไปสวนกันหนูพาลุงพลไปเที่ยวสวน ซอกแซกซอกแซก ซอกแซกซอกแซก ตานี้ผมมี perk นะครับลุง
ทำไมมันตึกตึกแต่พวกพี่วะ
หนูขึ้นชั้นสองหนูขึ้นชั้นสองหนูขึ้นชั้นสอง
ขึ้นไปเถอะไม่มีใครอยู่
<chuckles> เหรอ
โป่งโป่ง ชิโป่งโป่ง นี่แน่
อ้าวห้องข้างๆเลยเหรอโถเอ้ย
ใช่
ผ้าไม้แตก
จริงเหรอ
อืม มีเปิร์กขึ้น
อุ้ยเสียงดังจังว่าปืนอ่ะนกหู โอ้ โหขอขึ้นชั้นสองหน่อยครับ ขอขึ้นชั้นสองหน่อยนะครับ
ขึ้นเลยพี่จะลง
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
อยู่เครื่องสวน
นะครับ
ต้องสวนต้องสวน
ว่างหนึ่งที่ว่างหนึ่งที่
พี่ไป
โอเคหนูซ่อมเครื่องนี้
โอ้ย ได้เครื่องไหนวะ
ได้ห้องเมื่อกี้
เออ เฮ้ยแต่งตัวสวยเนี่ย
ตอนที่จูเห็นบูน
คาบบุหรี่ด้วยอะ ก็ห้องเดิมอ่ะบูนตรงทางขึ้นที่เป็นแขวน
ทางปูนแตกอะเหรอ
เออทางขึ้นปูนแตก
มีเสาขาวด้วย แต่ผมไปดึงนะคุณส้มซ่อมเลย คุณส้มเป็นแผนดีไป หาที่หิ้วเลย ตรงที่มีไม้ในห้องนี้ก็ได้
ครับ
มา พอ
เอ๊ะมันหายไปไหนวะ
นั่นน่ะสิเงียบกริบเลย
ไปเก็บเสาเก็บเสา กลับมาพร้อมกับตันไม้
มาละ
เดินไปเครื่องสวนก็ได้
อุ้ย
เดี๋ยวเสียงหัวใจอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อมันอยู่เครื่องสวนเนี่ย
ใช่มันมาทีบเชียงสวน
ไปหาเอ
มันมาแล้วนะกำลังจะลากขึ้นไปชั้นสอง
โอเคครับ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวหนูลงไปซ่อมต่อให้
มันตามมาติดติดเลยมันตามมาติดติดเลย วิ่งอยู่วิ่งไม่หยุดวิ่งไม่มอง
ให้ไปซ้ำเครื่องสวนหน่อย
ปั๊บ
หนูก็ซ้ำเครื่องสวนอยู่ยังไล่พี่ส้มอยู่ปะ
ได้อยู่
ไล่ไล่
มันหาพี่ไม่เจอ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วมันหาไม่เจอส้มอยู่ห้องปูนแตก
หาไม่เจอหรือว่ามัน
มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
ทำไมหนูมีลางสังหรณ์อ๋อนี่นี่เอง
ห้องปูนแตกมีบูนและมีเครื่องว่างหนึ่งที่
เออ อีนี่เอง
ครับผม
เราไปซ้ำเครื่องเดิมให้เบลไปเลย
มัน ซ้ำเครื่องสวนให้หน่อยฮะ
ได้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 
ไม่ยอมหรอก
อ้าวงงดีงงดีเครื่องเสร็จได้ไงงงอะดี
อึบไว้อึบไว้
<laughs>
หายใจบ้าง
โอ๊ย เฉียวหัว
ต้องห้องล่างข้างล่างห้องล่างกี่เครื่องนะ
โอ้มันตามสุด <coughs> มันตามสุดจริง
ให้มันมา
มันไม่สนใจเครื่องเลย เสียงเครื่องดังขนาดนี้ต้องไม่
จะเอาเบลให้ได้
เอ๊ะเจอคุณส้มอ่ะ
นี่แน่ให้มันมา
แป๊บนึงนะ เสียงเบลเล่นอยู่ตรงไหนวะนี่ไง
ชั้นสองเบลเล่นชั้นสอง
ติดตาม กำลังจะลงชั้นหนึ่ง
คุณส้มอยู่ตรงไหนบอกเอง
ห้องปูนแตกห้องปูนแตก
เอาไอ้เด็ด
ห้องปูนแตก
วายลุงคุณหน้ามืดอยู่อย่าเอาเปรียบเด็
ชั้นสอง
เฮ้ยมันเสกไม้แตกขี้โกง
นั่นแหละมันไปเก็บเพื่อน
ขี้โกงอ่ะ
เบลมีอะดรีนาลีนหรือเปล่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแป๊บนึงนะจ้าแป๊บนึงนะจ้าจะจบแล้ว
มี มีลีลิน มีลีลิน
ให้ติดเลยไหมให้ติดเลยไหมเบล
ติดเลยติดเลย
ให้รอล้มก่อนค่อยติด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดไปก็เท่านั้นหนูติดเหลืองมันจะแค่เอาเหลืองออกอ้าว
เอ๊ะ อ้าว เอ๊ติดแล้ว
อ่ะ อ้าว
เยี่ยม
เปิดประตูเลย
เยี่ยมเหรอ
อ่า เบลขึ้นมา
ไปได้เลย
ขึ้นมาไปเลยไปเลย
ไม่สนใจพี่เลย
ไป ไปไป
ไปไหน
ไป
ไปไหน
ไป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 กันได้
เอ๊ะ
แขวน มันไปหาไอ้เบลนะ
จริงเหรอมันจะหาพี่นะ
จริงเหรอ
นั่น
ประตูอยู่ตรงไหนนะ
เอ้นั่งประตูอยู่ข้างล่างนั่งนั่ง
ข้างล่างไม่ก็ฝั่งหนูเปิดฝั่งตรงข้ามอยู่
มันอยู่ทางไหนวะ
เหลืองแดง
นู่นน่ะกำลังมา
มันอยู่ ปูนแตกมันอยู่ปูนแตก
ทางเรา
อุ้ยขอโทษใคร
ไปเอ้ฉีกไป ไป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 เอ้ไป
หนูออกได้นะพี่ถ้าออกได้ออกเลย
ประตูนี้ยังเปิดไม่เสร็จนะต้องไปประตูหน้าเอ๊ต้องไป
ประตูหนู 99
ตรงไปตรงไปโอเคโอเคเบล
ไอ้เหี้ยพี่ออกไม่ได้
เปิดเบลเปิด
หนูเปิดเลย
ส้มอยู่ไหน ส้มวิ่งมาเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้มาเลยมาเลยมาเลย
ไปเดี๋ยวผมบักให้คุณส้มไปเลยไปเลยเดี๋ยวบักให้ อ้าว ไปทางนู้นเหรอ
ประตูนั้นมันยัง
อ๋อ
Killer อยู่
ไม่เปิด
มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนู
ฝั่งนี้
ไปทางนู้นดิคุณส้มอย่าไปหา killer
มันอยู่กับหนู มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนู
หนูต้องออกหนูต้องออกมันมา
ออกเลยออกเลยออกเลย
ประตูนี้ยังเปิดบ่เสร็จ
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้ยได้ไม่ได้ออกมาแล้วนะ
เอางั้นผมเปิดให้คุณส้มไปแอบก่อน
มันอยู่ฝั่งนี้ เปิดเลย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 
โอเค
ถ้ามันมาคุณส้มก็ไปประตูนู้นแค่นั้น ถ้าไม่มาก็ออกประตูนี้ โอเคมาเลยครับ
90 100
เปิดเปิดเปิด
บางคนเขาไม่ค่อยอยากไล่คนอื่น
จบเกมจะถามเลยแกเป็นใคร
ไม่มาด้วย งอน
กล่องพยาบาลหายไปไหนวะ
เอาเฟืองแดงมาไม่ได้ซ่อมเลยอ่ะ ไม่ได้ใช้เลย ตะขอขาวสองอัน ข้ามไม้แตก นี่แล้วกากองอ่ะกากองอ่ะ
กากอง กาดิฟ
กากอง <laughs> ที่มันเป็นช่องให้ใส่ผงชาแล้วก็พอกดน้ำมันก็จะวืดลงไปข้างล่าง
อุ้ยทำไมกรีดอ่ะ
ใครกรีด
ใครวืบวืบไม่ใคร
พี่ พี่กระโดดลงที่สูงเข่าเดาะ
อ๋อ ตกใจ
หัวเข่ามันไม่ค่อยดี
อุ้ย เสียงเหมือนลีเจียนเลย
อีกแล้วเหรอ
ใช่แหละลีเจียนแหละ ดนตรีแบบเนี้ยลีเจียน
อืมมันมาสองคน
killer สองคนเลยเหรอ
หมายถึง <laughs> พี่พูดอะไรวะเอ้า เบล มันเห็น
<laughs>
จบละ เกมไวอีสปอร์ต
เดี๋ยวอ่ะ อะไรเนี่ยเห็นมันเห็นตอนแขวน
มีใครอยู่ใกล้ไหม
พี่อยู่ใกล้แต่ว่าพี่กำลังดูอยู่ว่ามันเป็นเสียงหรือเปล่า
มันมีคำศัพท์ของเล่นปะที่มันมาตา
เฮ้ยเหมือนมันตาม ใครวะ
หนูไปดึงได้นะให้หนูไปดึงไหม
ไปโอเคโอเคไปดึงไปดึง มันอยู่กับพี่บ้านใหญ่แม่งเอ้ย
มันซิ่งไปแล้วด้วยประเด็นอะ
มันชิ่งไปแล้วมันชิ่งไปแล้วมันชิ่งไปแล้ว
มันซิ่งมาหาหนูหรือเปล่า ใช่จริงด้วย มันชิ่งไปแล้วนะมันชิ่งไปแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย เอา ทันไหมเนี่ยอย่าเพิ่งกลับมานะ หุ้ย สวย โดน มัน
มีเทมไฟ แล้วก็กั้นด้วย
โหหน้าเหลืองเลย เนียนก่อน เนียนอยู่กับรูปปั้นเด็กอยู่
ไอ้เบลมันน่าสงสาร เพิ่งลงมาจากคุกแท้
เพิ่งลงมาจากหกแท้
ๆอืม
ๆหนูกำลังเอ้ยเจอเทมไฟละของตัวเองคำสาปของเล่น
อุ้ยฉีกแผลตัวเองทำไม
โอ้ยมันยังไล่หนูอยู่เลย มีทองแหลงอยู่ได้อีกที
อุ้ย พี่ดึงขามันแล้วมันไม่ยอม
อืม
หนูใช้ทองแหลงได้
ชิบหายแล้วมันเอาพี่ต่อ
พี่ทองแหลงหนู
มันรู้ดี
โค้ด
มันรู้ดี
มาช่วยเลยก็ได้มั้ง
มันจิ้มมันจิ้ม มันจิ้ม มันจิ้ม
เอ๊ะอ๋อมันกลับมาอุ้มโมโหท้อง
กลับไป
แทงหลังหมดต่อหน้ามันพอดีเลย อะไรเอาใหม่
เอาใหม่เลยสองเฟสละ
แขวน มันกลัวไม้พอมันเข้าไม้แล้วมันตีแล้วให้ตัวเองสปรินต์ออกมาจากไม้อะการโดนพับ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
พี่ส้มตีลังกา
<laughs>
เอออยู่ใกล้น้องหรือเปล่า
เดี๋ยวไป
อะไรฮะมันอุ้มพี่ส้มแล้ว
มันจะแขวน
อ๋อแขวนบนนั้นเลย
อืม มันลงไฟฝั่งตรงข้าม มันไปเครื่องเสร็จฝั่งเครื่องเสร็จ
มันมาหาหนูมันมาหาหนู
เดี๋ยวหนูไปซ่อมเครื่องเปเปอร์
รู้ว่าอยู่ตรงไหน
หนูเห็นพี่นั่งอยู่ตรงนู้น
เซต perk เดิมปะวะเนี่ย
หนูมียืดหยุ่นอยู่ไปช่วยพี่ส้มเลยก็ได้
ช่วยเราช่วย
จะรีบซ่อม
กลับมา
จะเออ จิ้มกู เอาจิ้มอีกทีนึง โอ้จะเป็น
คำสาปฮิสทีเรีย
ชิ่งมาแล้ว
โอ้โห แม่งเอ้ย มันซ้ำคนเจ็บนะ
อยู่ไหนขอความช่วยเหลือหน่อยฮะ
เบลวิ่งตรงมาเบลวิ่งตรงมา
โอเค ขอฮีนหน่อย
มันตัวเดิมเลยเนี่ย
ฮีนฮีนหลบหลบฮีนหลบหลบ พี่บอกหนู อืม
พี่เปิ้ลก็ไม่รู้ตัวใช่ปะ
รู้แต่ว่ามันดักทาง
อ๋อ
เดี๋ยวไปดึงพี่ส้ม
มันจะกลับมาทางพี่นะระวัง
ได้ได้ได้
ไม่ มันขึ้นจากละมันดักเอมันดักข้างหน้าเอ แอบไว้ก่อน
หนูไปช่วยพี่เปอร์หนูไปขอไปช่วยพี่เปอร์
เรียกขึ้นบนด้วย
ไม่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  โอ้ยชิงไปแล้ว ชิงไปแล้วชิงไปแล้ว
วิ่งไปแล้วก็ต้องมาตรงนี้นะสิ
ใช่
หนูไปช่วยพี่ส้มต่อ
โอเค
อ้าวแล้วมันตามหนูไง
ก็มันจะ
เออเดี๋ยว
ตูด
ตาย
ไปดึงเองเดี๋ยวไปดึงเองเดี๋ยวไปดึงเองเดี๋ยวไปดึงเองลากออกไป
เดี๋ยวนี้นะ พี่เอเป็นคนไปดึง หนูลากออก
ตามไม่ทัน
โอ
ลากออกลากออ้ก
หน้าต่อตา
ไม่
ต่อหน้าต่อตาน้อง
ไม่
ไม่นะ มันไปสากลางพี่เปอร์อยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
พี่เอกลับมาเครื่องเดิมอ้าวไอ้เหี้ย
ก็ไม่หิว
มันมาจุกตูดตอนใกล้ตัวแล้วอะ เพลงเพิ่งจะขึ้น
พี่ส้มทำไมไม่แข็งใจไว้อีกสัก2 วิจะถึงอยู่แล้ว
นะสิ
แขวนฮะ
จริงด้วยไอรีเจียนตัวเมื่อกี้นี้
ดูยังไงอะ
ที่ออกไปดูชื่อมันมา
อ๋อ
แม่งฆ่ากูก่อนเลย กูแค่พิมพ์ว่า report มึงเฉยๆไอ้แสบ
พอไอตัวชักปลั๊กน่ะเหรอ
ใช่ ตัวชักปลั๊กอะ
อ่ะ
เครื่องอยู่ขวามือเอ มาเครื่องแรกพี่กับเบลนี่หว่า ใช่
เฮ้ย มันเห็นสี่ชุดหรือเปล่า
ทิ้งไปแล้ว
เรานะ ชิ่งไปแล้วเหรอ ไม่
เอาตามเอาซ้ำเหรอไอ้เชี่ยเอ้ย เอาคนเดิม
ไม่นะ พี่เปิ้ลหนูฆ่าตัวตายให้
ต้องไม่ต้อง ตายเร็วคะแนนน้อย
มันขึ้นศาลากลาง
เสียงพี่เอแบบฮะเฮคือฮะ
หนูวิ่งไปไหนดีวะเนี่ย
มาที่มาคิวให้มา
เดี๋ยวถ้ามันหันมาจะบอก มาหันมาแล้ว
เอ้เข้าตู้ไปเลยเดี๋ยวพี่ลากไป
มันหันมาแต่มันไม่ได้มาเหรอ
กลับไป
นั่นแน่เห็นหลังไวๆไหนน้อง
ฝั่งนี้มี2เครื่องซ่อมหมดแล้ว ก็แปลว่าเหลือ4เครื่องข้างบน ข้างบนเหลือ3เออ
อยู่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่ก็ยังไม่ได้ซ่อมปะ
ใช่
อย่า
เฮ้ยโทเทมไฟเหรอ
เออเทเทมไฟใช่
โทเทมไฟของเอเหรอ
ไม่ตามเหรอ แม่มก็ได้วะ ตั้งแถวนี้หมดแล้วเหรอ
เครื่องกลางเหรอเอ๊ะ
ตรงกลางข้างบนเหรอครับ
เอ๊ะมันไล่ไปมันเห็นแล้วนะ
กำลังตามหลังเอไปเลย ขึ้นไปบ้านกลาง เอ้าไม่อุ้ม
ไหนอะ
อ๋อทืบไม้ก่อน
ก็มันเป็นชักปลั๊กแล้วมันกลับมาจอยกับเราได้โคตรไว
เดี๋ยวกด F7 ให้เสกหลุม นั่นแหละมันจะอยู่ในขอบรั้วข้างหน้าพี่เปิ้ลนั่นแหละ จะเกิดตรงนั้น
เดี๋ยวกำลังฆ่าตัวตายสักครู่
หยอกหยอกหยอก
พี่ส้มพี่ส้ม พี่ส้มพี่ส้ม
มันไม่เจอแล้วค่อยหยอก
อืม
<laughs> ได้ killer 41,000อ่ะโคตรเวอร์วัง
ได้แค่ไปก่อนตาหนึ่งนะครับเดี๋ยวมา
อ่า
เฮ้ยนั่นไงหลุมข้างหน้า ยอด คานมาจนถึงหลุมว่ะ
ฟัง